หก ราศีค่ะ มีพลังงานโชคลาภเงินล้านมากที่สุด และในคลิปนี้นะคะ มีพลังงานโชคลาภกลางและเลขนำโชคให้สำหรับทุกท่านด้วยนะคะ การทำนายต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ และในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เอาพอประมาณไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นและให้ถูกกฎหมายด้วยค่ะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับหกราศีก่อนนะนะคะ ที่มีพลังงานโชคลาภเงินล้านมากที่สุดในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราศีแรกนะคะคือราศีกุมค่ะ สอง ราศีมิถุนค่ะ สาม ราศีสิงห์ สี่ ราศีพฤษภค่ะ ห้า ราศีพิจิก และหกคือราศีกันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนหกราศีด้วยนะคะ และต้องบอกก่อนเลยว่าในการทำนายใช้หลักวันที่ได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตรงกับวันที่เกิดของคุณก็รับพลังงานดีๆไปได้เลยค่ะ ในเรื่องของแหล่งพลังงานนะคะ โชคลาภกลาง คราวนี้รอบนี้นะคะ อาจจะมาจากคนใกล้ชิดคุณหรือคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ จะมาจากผู้ชายนะคะ ความฝันของผู้ชาย อ่า เป็นความฝันของผู้ชายที่มีชื่อเสียง หรือความฝันของผู้ชายที่อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้นะ ความฝันของตัวคุณเองก็ได้ ส่วนใหญ่จะมาจากความฝันนะคะ รอบนี้นะคะ ในส่วนของเลขนำโชครอบนี้นะคะ ที่เด่นนะคะก็คือ สี่หก ส้มมองว่า หก ก็ยังมาอยู่นะ สี่หก นะคะ เก้าห้า นะคะ แล้วก็ เจ็ดห้า สองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งแปด นะคะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ มีความสุขนะคะ ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเป็นเศรษฐีกันทุกๆท่านค่ะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ